สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตรดับบนนะคะ ในคลิปนี้น่าจะมีประมาณห้าสูตรนะคะ เอาลงในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เอฟ ซี เรามาดูกันต่อนะคะ งวดที่ผ่านมานี้ก็มีดับเอาอยู่บ้างนะคะฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดไง เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ งวดที่ผ่านมานี้สูตรนี้เอาอยู่นะคะ มาต่อกันงวดนี้กันนะคะ อันนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะสองตัวล่างนะคะ เอาแปดมาบวกเจ็ดเป็นสิบห้าค่ะ เอาห้ามาบวกเจ็ดอีกทีนะคะ ก็เป็นสองค่ะ เอฟ ซี สูตรนี้ดับสองนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เรามาต่อกันสูตรที่สองค่ะ จะเป็นสูตรที่สองนะคะ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานี้สูตรนี้เอาอยู่นะคะ แต่สูตรเนี้ยผิดไปนะคะ ที่นี่เรามาต่อกันงวดที่จะออกนี้นะคะ เอาเจ็ดมาบวกเจ็ดนะคะ อันนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ ของงวดที่แล้วนะ แล้วก็สองตัวล่างของงวดนี้นะคะ อันนี้เป็นสี่ค่ะ แล้วตัวนี้อีกค่ะเจ็ดบวกเจ็ดก็ยังเป็นสี่เช่นกันนะคะ อ่าสูตรที่สองนี้ดับสี่นะคะ เอฟ ซี ถ้าหากว่าเราชอบนะคะ ก็เล่นเผาๆนะคะ อันนี้สอง สามนะคะ มาต่อกันสูตรที่สี่นะคะ งวดที่ผ่านมานี้สูตรนี้ก็ยังเอาอยู่ค่ะ เอฟ ซี อ่าสูตรนี้เอาอยู่นะคะ งวดนี้นะคะก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดก่อนหน้านั้นนะคะ ไม่ใช่งวดที่ผ่านมานะคะ เราก็เอาเจ็ดเนี่ยค่ะมาตั้งค่ะ อ่าไม่รู้ว่าดับเอาอยู่หรือเปล่าที่ผ่านมานี้สูตรนี้ก็ยังไม่เคยหลุดนะคะ ประมาณสิบกว่างวดหรือยี่สิบงวดนะคะอ่าเพราะฉะนั้นมีกี่ตัวแล้วสี่กับเจ็ดนะคะนี้สูตรที่สี่มาดูกันสูตรที่ห้านะคะ งวดที่ผ่านมานี้สูตรนี้ก็ยังดับเอาอยู่ค่ะ อ่าส่วนงวดนี้เรามาดูกันนะคะ เอาหลักแสนค่ะ หลักแสนหลัก แล้วเอาสองตัวล่างค่ะ เอาแปด บวกเจ็ดเป็นสิบห้าค่ะ เอาห้ามาบวกสี่นะคะอ่าบวกเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสี่เนาะ ห้ามาบวกสี่ก็เป็นเก้าค่ะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าดับเอาอยู่หรือเปล่า แต่ที่ผ่านมานี้สูตรนี้ก็ยังดับเอาอยู่ยังไม่เคยหลุดนะคะ สูตรที่ห้านะคะ เอฟ ซี ทั้งหมดสูตรของเรามีประมาณห้าสูตร แต่ว่า มีที่ชนกันนะมีสี่ สองสูตรที่ชนกันนะคะ แล้วก็อีกสูตรจะเป็นเจ็ดนะคะ อีกสูตรนี้ก็เป็นเก้านะคะ มีอยู่ประมาณสี่ตัวนะคะ งวดนี้ไม่รู้ว่าดับเอาอยู่หรือเปล่านะคะ หากว่าชอบก็เล่นเพลาๆก็แล้วกันนะคะ เรานี่นะคะที่ผ่านมายังดับเอาอยู่นะคะ สูตรที่หนึ่งนี้นะคะ ยังไม่เคยหลุดนะ อ่าอันนี้สูตรที่หนึ่งนะคะ ส่วนสูตรที่สี่นะคะอ่ะดูสิ อันนี้ให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่ความเดินดีของเขานะ อ่าอันนี้ก็ยังไม่เคยหลุดนะคะ ส่วนมาดูสูตรที่ห้านะคะ อ่าสูตรที่ห้าก็ยังไม่เคยหลุดนะคะ เอฟ ซี อ่าประมาณนี้นะคะ แต่ที่สูตรนี้นะคะ อ่าโซนสูตรที่ สองนะที่หลุดไปงวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้ค่ะ สูตรที่สามนี้ยังดับเอาอยู่นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสูตรที่สองนะอันนี้สูตรที่สามนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี เก่าใหม่นะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ